สวัสดีค่ะ พบกับกลุ่มสาระวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ กับคุณครูมาริกาลีลาลงค่ะ เด็กๆคะเรามาถึงหน่วยการเรียนรู้ที่ สิบสอง แล้วนะคะ เรื่องของแผนภูมิรูปภาพนะคะ เรายังใช้เป็นแบบฝึกหัดเล่มนี้นะคะ ลูกแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ในชั่วโมงนี้เราจะเรียนเรื่องของแผนภูมิรูปภาพที่กำหนดรูปหนึ่งรูปแทนหนึ่งหน่วยนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้นะคะครูบุ้งมีตัวอย่างมาให้นะคะ แผนภูมิรูปภาพเนาะอ่ะหัวข้อที่เราจะ ใช้ในแผนภูมิก็คือสำรวจจำนวนนักเรียนที่เกิดในวันต่างๆนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะลูกนะ อ่ะทีนี้เรามาดูกันนะคะ มีตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยนะคะ เด็กๆ ทีนี้เรามาเริ่มกันตั้งแต่วันจันทร์เลยลูกว่ามีคนเกิดวันจันทร์กี่คนนะ อันนี้ครูบุ้งยกตัวอย่างให้ดูนะ ปรากฏว่าวันจันทร์นะคะ มีคนที่เกิดวันจันทร์ห้าคน คนที่เกิดวันอังคารมีแปดคน คนที่เกิดวันพุธมีหกคนนะคะ คนที่เกิดวันพฤหัสบดีมีเจ็ดคนนะคะ คนที่เกิดวันศุกร์มีสามคน คนที่เกิดวันเสาร์มีหกคน และคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะมีห้าคน ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะทำเป็นแผนภูมิรูปภาพยังไงนะคะ การสร้างแผนภูมิรูปภาพนะคะ ส่วนประกอบสำคัญของแผนภูมิรูปภาพจะมีดังนี้นะคะ เด็กๆอ่ะนักเรียนชั้นป สองทับหนึ่งนะคะ เกิดวันอะไรบ้างดูนะ มีวันจันทร์วันอังคารวันพุธ วันพฤหัสบดี วันศุกร์ วันเสาร์ และวันอาทิตย์นะคะ แผนภูมิรูปภาพนี้นะคะ แสดงข้อมูลของอะไร ก็คือแสดงจำนวนนักเรียนชั้นป สองทับหนึ่งที่เกิดในวันต่างๆนั่นเองนะคะ แผนภูมิรูปภาพนี้ควรมีชื่อว่าจำนวนนักเรียนชั้นป สองทับหนึ่งที่เกิดในวันต่างๆนะคะ เด็กๆ ชื่อแผนภูมิรูปภาพนะคะ จะบอกให้ทราบว่าแผนภูมิรูปภาพนั้นแสดงข้อมูลเกี่ยวกับอะไรนั่นเองค่ะ สมมติว่าถ้าครูนะคะกำหนดให้ หน้ายิ้มหนึ่งรูปนะคะ หน้าแบบนี้เลยนะคะ เด็กๆนะ เป็นเป็นหน้าสติกเกอร์แบบนี้ แทนจำนวนนักเรียนหนึ่งคนนะคะ จะต้องใช้รูปภาพกี่รูป แสดงจำนวนนักเรียนที่เกิดวันจันทร์นะคะ แล้วก็ทราบได้อย่างไร คำตอบก็คือห้ารูปนั่นเอง เพราะว่าหนึ่งรูปเนี่ยแทนจำนวนนักเรียนหนึ่งคนใช่ไหมคะ ซึ่งจากข้อมูลนะคะ มีนักเรียนที่เกิดในวันจันทร์เนี่ยห้าคนนะคะ เด็กๆอ่ะทีนี้เรามาดู จำนวนนักเรียนชั้นป สองทับหนึ่งที่เกิดในวันต่างๆ อันนี้เป็นชื่อนะ เป็นชื่อแผนภูมิรูปภาพนี้นะคะ ก็มีวันทั้งหมดเจ็ดวันเลย วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัสบดี วันศุกร์ วันเสาร์ และวันอาทิตย์นะคะ กำหนดให้สติกเกอร์หนึ่งรูปนะคะแทนจำนวนนักเรียนหนึ่งคนดูวันจันทร์มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะวันอังคารมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดคนนะคะวันพุธมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกคนวันพฤหัสบดีมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดคนนะคะวันศุกร์มีหนึ่ง สอง สามคนนะคะวันเสาร์มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกคนและวันอาทิตย์มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าคนนั่นเองค่ะ สิ่งที่ได้เห็นคืออะไรทราบได้อย่างไรสิ่งที่ได้สิ่งที่นักเรียนได้เห็นก็คือแผนภูมิรูปภาพนะคะเพราะว่าเป็นการนำเสนอนำเสนอข้อมูลด้วยรูปภาพนั่นเองค่ะ แผนภูมิรูปภาพนี้แสดงอะไรโอ้โหอย่างที่บอกไปนะคะก็คือแสดงจำนวนนักเรียนชั้นป สองทับหนึ่งที่เกิดในวันต่างๆนั่นเองค่ะ แผนภูมิรูปภาพนี้มีข้อกำหนดอย่างไรกำหนดก็คือว่ากำหนดให้เนี่ยสติกเกอร์หนึ่งรูปนะคะแทนจำนวนนักเรียนหนึ่งคนนั่นเองค่ะ อ่าทีนี้ นักเรียนเกิดวันใดน้อยที่สุดจำนวนกี่คนโอ้โหอันนี้ง่ายมากเลยนักเรียนเพราะว่าอันนี้เขากำหนดให้แทนจำนวนนักเรียนหนึ่งคนใช่ไหมคะและคนนักเรียนที่เกิดในวันที่น้อยที่สุดก็คือวันศุกร์นั่นเองมีจำนวนสามคนนะคะ นักเรียนเกิดวันใดมากที่สุดจำนวนกี่คนโอ้โหข้อนี้ง่ายมากนะคะวันอังคารนะคะลูกจำนวนแปดคนนั่นเองค่ะ วันใดที่มีจำนวนนักเรียนเกิดเท่ากันโอ้โหนี่เลยนะคะวันพุธกับวันศุกร์ขออภัยค่ะวันพุธกับวันเสาร์นะคะเพราะว่ามีหกคนเท่ากันเลยนะคะ จากแผนภูมิรูปภาพมีการวางรูปภาพเรียงกันเป็นอย่างเป็นระเบียบทำให้นักเรียนอ่านข้อมูลในแผนภูมิได้ง่ายนะคะแล้วก็ถูกต้องและก็รวดเร็วด้วยนะคะ สรุปนะคะเด็กๆจากตัวอย่างนี้ก็คือแผนภูมิรูปภาพเป็นการใช้รูปภาพแสดงจำนวนของสิ่งต่างๆและก็ส่วนประกอบของแผนภูมิรูปภาพนะคะก็มีดังนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ส่วนประกอบของแผนภูมิรูปภาพจะมีดังนี้นะคะก็คือชื่อเลยลำดับแรกเลยคือชื่อชื่อแผนภูมิรูปภาพนะคะอยู่เหนือตัวแผนภูมิทำให้ทราบว่าแผนภูมินี้นะคะแสดงข้อมูลเกี่ยวกับอะไรนะคะ อย่างที่สองคือตัวแผนภูมิรูปภาพนะคะเด็กๆแสดงด้วยข้อความและรูปภาพซึ่งรูปภาพที่ใช้เนี่ยแสดงข้อมูลของสิ่งเดียวกันต้องเป็นรูปภาพเดียวกันนะคะและก็ต้องมีขนาดเท่ากันด้วย ส่วนที่สามคือข้อกำหนดนะคะโดยส่วนใหญ่จะอยู่ใต้ตัวแผนภูมินะคะบอกให้รู้ว่ารูปรูปหนึ่งรูปเนี่ยแทนจำนวนสิ่งของสิ่งต่างๆเท่าใดนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะจำนวนหนังสือที่นักเรียนชั้นป หนึ่ง ถึงป หก ยืมในเวลาหนึ่งสัปดาห์อ่ะมีตั้งแต่ชั้นป หนึ่ง ถึงป หก เลยนะคะเขากำหนดให้ว่า หนังสือรูปภาพหนังสือนะคะแทนจำนวนหนังสือหนึ่งเล่มนะลูกนะ รูปหนึ่งรูปนะคะรูปหนังสือหนึ่งรูปเนี่ยแทนจำนวนหนึ่งเล่มนะคะ แผนภูมิรูปภาพนี้แสดงอะไรโอ้โหง่ายมากก็คือแทน แสดงจำนวนหนังสือที่นักเรียนชั้นป หนึ่ง ถึงป หก นะคะยืมในเวลาหนึ่งสัปดาห์นั่นเองค่ะ ระดับชั้นใดที่ยืมหนังสือน้อยที่สุดน้อยที่สุดก็คือป ห้า นะลูกนะสองเล่มเองนะคะ ระดับชั้นใดยืมหนังสือมากที่สุดกี่เล่มอ่าป หก เลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกเล่มนะคะ นักเรียนระดับชั้นใดยืมหนังสือเท่ากันและยืมกี่เล่ม ชั้นที่ยืมเท่ากันก็คือชั้นป หนึ่ง กับป สี่ นะคะยืมทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่เล่มนะคะเด็กๆสัปดาห์นี้นะคะนักเรียนชั้นป หนึ่ง ถึงป สาม ยืมหนังสือรวมกันกี่เล่มคิดอย่างไรโอ้โหข้อนี้นะ อ่ะทีนี้ดูนะลูกรวมทั้งหมดอ่ะสิบสองเล่มหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะคะคิดจากป หนึ่ง ยืมสี่เล่มป สอง ยืมห้าเล่มป สาม ยืมสามเล่มนั่นเองนะคะดังนั้น ขออภัยนะคะคิดจากป หนึ่ง ยืมสี่เล่มป สอง ยืมห้าเล่มและป สาม ยืมสามเล่มนะคะให้นักเรียนเนี่ยเอามารวมกันเป็นสี่บวกห้าบวกสามเท่ากับสิบสองเล่มนั่นเองค่ะ นักเรียนชั้นป ห้า กับนักเรียนชั้นป หก นะคะยืมหนังสือต่างกันกี่เล่มโอ้โหนักเรียนดูนะ ยืมต่างกันกี่เล่มนะคะคิดอย่างไรดูกันค่ะ คำตอบอย่างที่บอกก็คือสี่เล่มนะคะใช้การนับรูปเลยเด็กๆนะคะโดยนับรูปหนังสือที่ชั้นป หก ยืมมากกว่าชั้นป ห้า ซึ่งจะได้เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะนั่นก็คือสี่เล่มนั่นเองค่ะต่างกันสี่เล่มนะคะ หรือว่าอาจจะใช้การลบก็ได้นะคะเด็กๆให้ชั้นป หก ยืมหกเล่มนะคะและชั้นป ห้า ยืมสองเล่มจะได้เป็นหกลบสองเท่ากับสี่เล่มก็ตอบสี่เล่มเท่ากันค่ะ นักเรียนชั้นป สอง ต้องยืมหนังสือเพิ่มอีกกี่เล่มจึงจะยืมหนังสือมากกว่านักเรียนชั้นป หก อยู่หนึ่งเล่ม นักเรียนชั้นป สอง นะคะต้องยืมอีกกี่เล่มถึงจะได้เท่ากับป หก ความหมายคือแบบนี้เลยนะ นักเรียนชั้นป สอง ต้องยืมหนังสือเพิ่มกี่เล่มจึงจะยืมหนังสือมากกว่านักเรียนชั้นป หก หนึ่งเล่มก็คือสองเล่มเพราะว่าเขาต่างกันอยู่แค่หนึ่งเล่มแล้วก็เพิ่มอีกหนึ่งเล่มใช่ไหมคะเป็นสองเล่มค่ะ คิดอย่างไรอ่านดูนะนักเรียนชั้นป สอง ยืมห้าเล่มถ้าป สอง ยืมหนังสือเพิ่มอีกหนึ่งเล่มเป็นหกเล่มจะยืมเท่ากับนักเรียนชั้นป หก แต่ถ้าป สอง ยืมหนังสือเพิ่มอีกสองเล่มนะคะเป็นเจ็ดเล่มจะยืมมากกว่านักเรียนชั้นป หก อยู่หนึ่งเล่มค่ะ อ่ะเด็กๆเรามาดูกันต่อนะคะอันนี้จะเป็นชื่อแผนภูมิว่าคะแนนความดีของเรียนชั้นป สองทับหนึ่งนะคะของเดือนมกราคม มีหัวข้ออะไรบ้างมีเก็บขยะนะคะช่วยเหลือผู้อื่นตรงต่อเวลา ส่งงานครบแล้วก็พูดจาสุภาพนะคะเขากำหนดให้ว่า ดาวหนึ่งดวงนะคะแทนคะแนนความดีหนึ่งคะแนนนักเรียนดูนะนักเรียนชั้นป สองทับหนึ่งเนี่ยเก็บขยะนะคะได้หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่คะแนนนะช่วยเหลือผู้อื่นได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอ้โห ได้สิบคะแนนเลยนะคะความตรงต่อเวลามีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะคะได้หกคะแนนนะลูกนะการส่งงานครบนะคะทุกงานทุกวิชาดูนะมีกี่คะแนนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะคะมีแปดคะแนนเลยเนาะและสุดท้ายคือการพูดจาสุภาพนะคะได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะคะได้ตั้งเจ็ดคะแนนนะคะเด็กๆนะ อ่ะสำหรับแผนภูมิรูปภาพนี้นะคะแสดงอะไรอย่างที่ครูบุ้มบอกไปนะคะเป็นการแสดงคะแนนความดีของนักเรียนชั้นป หนึ่ง อ่าขออภัยค่ะป สองทับหนึ่งนะคะของเดือนมกราคมนะคะ คะแนนความดีได้จากการทำความดีอะไรบ้างโอ้โหการทำความดีนะคะก็ตามหัวข้อนี้เลยมีเก็บขยะช่วยเหลือผู้อื่นตรงต่อเวลาส่งงานครบนะคะแล้วก็พูดจาสุภาพนะคะแต่ว่าความดีก็ยังมีอย่างอื่นอีกนะคะนักเรียนแต่ว่าอันนี้คือยกตัวอย่างมาให้นะคะ นักเรียนชั้นป สองทับหนึ่งได้คะแนนความดีในรายการใดมากเป็นอันดับที่สองอันดับที่สองก็คือการส่งงานครบนั่นเองนะคะ นักเรียนชั้นป สองทับหนึ่งได้คะแนนความดีจากการเก็บขยะ ดูนะเก็บขยะนะคะได้สี่คะแนนนะ น้อยกว่าการตรงต่อเวลาเท่าใด ตรงต่อเวลาได้เท่าไหร่ลูกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอ่า ก็คือได้น้อยกว่าสองคะแนนนะคะเด็กๆนะหกคะแนนลบสี่คะแนนเหลือสองคะแนนนะคะ รายการใดเมื่อนำคะแนนมารวมกับการเก็บขยะจะมีคะแนนเท่ากับสิบคะแนน มีอะไรบ้างคะก็มี การตรงต่อเวลานะคะกับอะไรเอ่ย กับการเก็บขยะรวมกันก็คือหกคะแนนบวกสี่คะแนนได้เท่ากับสิบคะแนนนะคะ นักเรียนชั้นป สองทับหนึ่งได้คะแนนการทำความดีทั้งหมดกี่คะแนน การทำความดีก็คือให้นักเรียนเนี่ยเอาทุกหัวข้อเนี่ยมารวมกันเลยนะคะ อ่าเดี๋ยวนับตรงนี้เลยก็ได้เนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ และ สามสิบห้า นะคะ นักเรียนชั้นป สองทับหนึ่งได้คะแนนการทำความดีทั้งหมด สามสิบห้า คะแนนค่ะ อ่ะเด็กๆเรามาดูแบบฝึกหัดของเรานะคะอ่าหน้าหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดนะคะลูกเปิดไปที่หน้าหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเลยนะคะ ดูข้อหนึ่งเลยคำสั่งบอกว่าพิจารณาแผนภูมิรูปภาพและตอบคำถามนะคะจะเป็นแผนภูมิรูปภาพที่แสดงเครื่องดนตรีไทยที่นักเรียนชอบนะคะมีอะไรบ้างมีจะเข้นะคะฆ้องระนาดแล้วก็ขลุ่ยนะคะเขากำหนดว่ารูปหนึ่งรูปนะคะแทนจำนวนนักเรียนสองคนนะคะแทนจำนวนนักเรียนสองคนนะคะลูก เด็กๆคะก่อนอื่นเรามาดูก่อนว่าเครื่องดนตรีไทยแต่ละประเภทเนี่ยมีนักเรียนชอบนะคะ กี่คนนะคะเอาดูนะ จะเข้นะคะเริ่มจากจะเข้มีหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่รูปใช่ไหมคะเขาบอกว่าหนึ่งรูปแทนนักเรียนสองคนเพราะฉะนั้นสอง สี่ หก แปดจะเข้นะคะมีนักเรียนชอบแปดคนนะคะฆ้องนะคะสอง สี่ หกนะคะมีนักเรียนชอบฆ้องหกคนนะลูกนะต่อไประนาดนะคะมีสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสองนะคะระนาดมีนักเรียนที่ชอบนะคะมีสิบสองคนนะคะส่วนขลุ่ยค่ะมีสอง สี่ หก แปด สิบนะคะขลุ่ยมีนักเรียนที่ชอบสิบคนนะคะคำถามคืออ่าดูนะข้อหนึ่งนักเรียนชอบเครื่องดนตรีไทยอะไรมากที่สุดกี่คนนะคะโอ้อันนี้ง่ายมากเลยลูกคำตอบก็คือชอบอะไรคะชอบระนาดนั่นเองนะคะมีกี่คนคะ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสองคนนั่นเองนะคะลูกอ่ะข้อสองค่ะนักเรียนชอบเครื่องดนตรีไทยอะไรน้อยที่สุดกี่คนนะคะ ชอบอะไรน้อยที่สุดนักเรียนดูนะได้แก่ฆ้องนั่นเองนะคะเออฆ้องนะกี่คนคะสอง สี่ หก หกคนเองนะคะเด็กๆอ่าคำตอบก็คือฆ้องนะคะมีกี่เอ่อมีหกคนนะคะ ข้อสามค่ะเรียงลำดับเครื่องดนตรีไทยที่นักเรียนชอบมากที่สุดไปน้อยที่สุดชอบมากที่สุดน่าจะเป็นอะไรเอ่ย อ่าถูกต้องนะคะมีระนาดนะคะระนาดนี้นักเรียนชอบมากที่สุด ลำดับถัดมาก็เป็นขลุ่ยนะคะเพราะว่ามีสอง สี่ หก แปด สิบ สิบคนเลยนะคะถัดมาก็เป็น จะเข้นั่นเองนะคะจะเข้มีสอง สี่ หก แปดคนนะคะและสุดท้ายคือฆ้องค่ะฆ้องมีสอง สี่ หก หกคนเองนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นเรียงลำดับจากนักเรียนที่ชอบมากที่สุดไปน้อยที่สุดได้แก่ระนาดขลุ่ยจะเข้แล้วก็ฆ้องนั่นเองค่ะข้อสี่นะคะนักเรียนที่ชอบเครื่องดนตรีไทยแต่ละประเภทรวมกันมีกี่คน หมายความว่าทั้งหมดเลยเนี่ยมีกี่คนคะอ่ะเดี๋ยวเรามานับพร้อมกันเลยนะลูกนะมี เริ่มจากจะเข้นะคะแปดคนฆ้องหกคน ระนาดสิบสองคนและขลุ่ยนะคะสิบคน รวมทั้งหมดนะคะคือสามสิบหกคนนั่นเองค่ะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณที่นักเรียนตั้งใจเรียนตั้งใจฟังค่ะและเดี๋ยวเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ